การออกมาพูดของคุณจิรายุห่วงทรัพย์ประธานกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระ องค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจองค์กรมหาชนและกองทุน คุณจิรายุเนี่ยบอกว่ารัฐบาลเนี่ยใจดำอำมหิต ผลักภาระให้ประชาชน เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ สั่งให้รัฐวิสาหกิจเนี่ยแบ่งเบาภาระประชาชน วันนี้มีคำชี้แจงเพิ่มเติมนะคะ คุณธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ชี้แจงว่าอันนี้ถือเป็นการใส่ร้ายรัฐบาล เพราะว่าสิ่งที่คุณจิรายุพูดเนี่ยคุณธนกรบอกไม่เป็นความจริง รัฐบาลช่วยเหลือประชาชนทุกเรื่องนะคะไม่เคยผลักภาระ การช่วยเหลือเนี่ยก็มีมากมายไม่ว่าจะเป็นลดค่าน้ำค่าไฟ2เดือนดูแลค่าเทอมให้นักเรียนนักศึกษา การเยียวยาประชาชนในจังหวัดที่ล็อกดาวน์ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 39 40 การพักหนี้ผู้ประกอบการรายย่อยนะคะรวมไปถึงการออกมาตรการทางการเงินการคลังในการช่วยผู้ประกอบการปรับโครงสร้างหนี้พักหนี้สนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ คุณธนกรฝากเอาไว้อย่างนี้ค่ะคุณผู้ฟังบอกว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลามาเล่นการเมืองบนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เป็นเวลาที่ทุกฝ่ายนั้นต้องช่วยเหลือบ้านเมือง คือถ้าเราย้อนไปดูมาตรการที่ครม.ได้มีมติช่วยเหลือประชาชนไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า มีทั้งเยียวยาเร่งด่วนให้นายจ้าง แรงงานพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยใน 9 ประเภทกิจการ 13 จังหวัดนะคะคุณผู้ฟัง ก็สำนักงานประกันสังคมนี่ก็เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายใหม่ผู้ประกอบการอาชีพอิสระ ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตน มาตรา 33 มาตรา 40 อย่าลืมนะคะท่านผู้ฟังคะภายในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะคะ เห็นว่าหลายท่านก็รีบไปทำเรื่องนี้กันอยู่ นโยบายลดภาระค่าไฟนี่กรกฎาถึงสิงหานะคะ แล้วก็มีค่าน้ำประปาลดลง10% 2 เดือนสิงหากันยาด้วยนะคะ ตอนที่ปิดแคมป์คนงานชั่วคราวเนี่ย ก็ทางสำนักงานประกันสังคมก็ทยอยจ่ายเงินชดเชยให้กับลูกจ้างไปแล้วนะคะ เยียวยากันไปแล้วไม่ต่ำกว่า 25,310 รายเป็นวงเงิน 119 ล้านบาท อันนี้เป็นคำชี้แจงออกมาจากทาง คุณธนกร วังบุญคงชนะนะคะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี